จากกรุงเทพค่ะ ฝั่งธนนะครับมาแคร์ อ่า TikTok อาการคือเบารอบเบาแล้วมันสั่น อาการมานะมันเบาแล้วสั่น ไปถามช่างในเทพเช็คดูทุกอู่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเป็นที่วาล์ว แต่ว่าวาล์วในรุ่นนี้มันตั้งไม่ได้ ต้องเอาเครื่องลงอย่างเดียวเลยค่าใช้จ่ายมันจะสูง ก็ก็เลยพอดีไปเจอใน TikTok เห็นบอกว่าที่นี่ไม่ต้องเอาเครื่องลงก็สามารถตั้งให้ได้แก้ไขให้ได้ก็เลยลองมาดู ก็ดีขึ้นเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอ่อการสั่นการสั่นนิ่งเลยอะนิ่งอะไรนะเกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ก็ถือว่าพอใจอะพอใจ ประทับใจอ่ะก็โอเคทุกอย่างนะ ทั้งการบริการสถานที่อะไรดูดูโอเคทุกอย่าง อ่าแล้วก็ ตั้งค่อนข้างจะมาตรฐาน มีผู้ชำนาญการจริงๆนะแล้วก็ ไม่ได้ซีซัว ทำ ทำในสิ่งที่ลูกค้า แจ้งมาว่าต้องอย่างผมเนี่ยต้องการเรื่องวาล์วเขาก็จะเน้นไปที่เรื่องวาล์วให้อะไรให้ ก็โอเคพอใจตรงจุดนี้ ก็ฝากนะใครที่ใช้ เครื่องเบนซินเหมือนผมสอง ที อาร์ นะถ้ามีอาการสั่นนะ กับการที่เราไปเสียเกือบเกือบสองหมื่นต้องยกเครื่องลงนะผมว่า save ได้เลยครึ่งครึ่งเลย อ่าก็โอเคขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ